เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลาย เธอนั้นตรงนี้ก็ทำให้ผมนั้นเขินแทบตาย
แค่เธอนั้นส่งยิ้มและเอาหัวใจของผมแทบวาย
ว่าแค่เธอเอาเธอนั้น
พูดตรงๆให้เธอทั้งใจผมนั้นเป็นโจรไม่ยิงคุณหรอกใส่ไอ้โมงเอาปืนมาจ่อให้คุณนั้นรีบส่งมันมาหัวใจของคุณที่เก็บไว้
นาเมียจะเป็นผู้รักเมียจะเป็นผู้รัก ให้คุณส่งมานะ
การโปรจะไม่มีข้อแม้
โอ้ย
มองตาเริ่มแพ้
ก็เป็นเธอเพียงคนคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใคร อย่างอื่นจะไม่มองหรือว่าสบตาเชื่อใจเราก็บริษัท มองมองว่าเธอเป็นผักไปเราอยากจะไม่กินหรือว่าผัก
เธอนี่มันสวยตลอดกาล งามและยังงามปากเธอมันหวานเหมือนอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยเธอมันขาวและปากแดง
มาหากับพี่แต่ไปไหนไม่ได้ โควิดมันร้าย จะออกไปเอาในตอนกลางคืนแต่มันเขาคือเป็น แต่มันไปไม่ได้ โควิดมันร้าย
จะออกไปหาเธอตอนกลางคืนแต่มันเคอร์ฟิวมันไปไม่ได้ ไปไม่ได้
เอ๊ะ ไปไหน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคุยมาตั้งนานแต่ไม่ได้จองเธอเคยได้รับแต่ไม่ได้ขอเธอคุยกับใครผมไม่ได้
ดีใจแค่ไหนที่พี่ได้คุยบางเนื้อคน
คนนั้นน่ะเมื่อกี้สู้แล้วกับอายคนนี้แล้ว เป็นตายร้ายดีเจะต้องลุยหากเธอให้ตายจะอดทนไม่ไหวแล้วเธอ ผมไม่ไหวแล้วเธอ เพียงแค่เราได้เจอคือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ ผมไม่ไหวแล้วเธอ ผมไม่ไหว
เพียงแค่เราได้เจอคือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ ชอบเวลาเวลาเวลาเธอยิ้ม
สายตาเธอมองอย่างฟินพูดไม่ได้มันน้อยฉันพูดจริงๆชอบเธอนะแม่ตาลี ดีเธอจะไม่ทิ้ง โมโหเอาปืนมายิงเธอนะคะสวยเกินไปอะเปล่าเย่คบเธอฉันก็กลัวเป็นข่าวเขาไปตะปูเช่เขาไม่ตะปาเช่เขาไม่ตะปูคิดสมุดแค่ขินตัด สำเดียคือผลกระพุงจุงขมยาสัพพรุงขจุงกับพลังถือคำเมกสักลิกออกออกอัมทุงอภลุกสักตะกตะกเม บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเธอ สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าที่จะไปให้ หกสิบล้าน อีกร้อยกว่าล้านเหรอวะ ไม่ตาย พระเจ้าโรคจิตจะแค่กูอีดอก อ้า โอ้ยเอ้ยโรคจิตเลย แกน่ารักเท่าจากกวาในคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปแกก็จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปอาฮี มาสิขามาสิขา อาซึนะอ่าเย็ดแม่
ขอโทษบางครั้งชอบเอาแต่ใจทำตัวไม่ดีก็ตามแต่จะไม่พูดว่ารักให้เหมือนกับใคร
เราจะต้องเอาอาซึนะมาให้ได้
ไม่ได้นอกใจก็ทำไม่ง่ายรักแกต้องจำ
ตายเฮียกูเนี่ยตาย สวย แบบนี้น่าเบาเสียงแป๊บนึงโอเค ผมต้องรีมานาให้แป๊บนึงมานาก็โคตรจะเปลืองเลย มานี่คนเป็นลายก็สวย อาฮ่าไม่ตายเย็ดเค มาดิฟะ มาสิฟะ เอ้ยกูลืมไอ้เหี้ย มาสิฟะ มาสิฟะโอ้ยเหี้ย เวลามันแปรเปลี่ยนใจคนนี้ยังเหมือนเดิมจะอยู่กับเธอในยามเหงาใจ แค่ในยามเศร้า สกิลมันโดนได้ไงวะ เดี๋ยวเอ้แม่ไม่ใครมาเลย แล้วก็มาเจ็บ ปูม อาซินายไม่ออกเจ็ดเค บอสตรงนี้ไม่เกิดใจเย็นนะไม่ต้องรีบ แล้วค่อยไปตีบอสบิเซนโตเดี๋ยว ต้องเปิดหาขีดสังเกตไปอะ สวย ก็แรงเอาเรื่องนั้นเนี่ย ดาบพี่ก็แรงเอาเรื่องนั้นเนี่ย เออ ดาบก็แรงไม่แหงได้ไงวะเออหมื่นหก นี่มันแรงเหรอวะหมื่นหกอะ โอเคมันจะแรงก็ไม่แรง ผลปีศาจแรงกว่าเยอะ อาซึนาค ความรักอย่าน้อยใจ มันทำไม่ยาก แตกสวยไม่ได้เฮียเลย บอลนั้นก็ไม่เกิด น่ารักเกิดจากกำไมคน ก็สวย อุ้ยหกหมื่นกว่าเลยดาบนี้แรงกว่า ล่อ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 แล้วก็ฟันเดียว แต่มาทำตอนหนึ่งนานไหมใช่ อ๋อไอ้สัส โอ้ยเฮีย คิริโตะก็ช่วยเฮียอะไรกูไม่ได้ตอนเนี้ย คิริโตะ ซาสึเกะ ไม่มีคิโมจิบ้างเหรอวะ อยากได้ดาบอ่ะอ๋อชิตมาก ตามแล้วพวกกระโปง เฮ้ยหกสิบสองล้านอ่าฮะ อ่าตังขึ้นช้าเหลือเกินอ่าฮะ กูตีเอ้ย เออเป็ดน้อย นี่คืออะไรวะเกาะเออ ห้า Robux เพื่อ are you need more Robux buy a piece dark food what the fuck ให้กูแดก dark food ด้วยนะพระเจ้า พระเจ้า อ่าอะไรอะโซอันนี้โซ อันนี้แบ็คเรกอ๋อกูว่าอยู่เสือที่ไหน นี่แบ็คเรกอันนี้กดไม่ได้ โอเคพอเข้าใจแล้วว่าเกาะนี้มันทำไม่ได้ เป็นหัวใจนี่เอง ผมซื้อโซแล้วกัน แล้วก็ซื้อแบ็คเรกไปด้วยเงินยังเหลือ โอ้โห อือหือไอสัตว์แต่ท่า แหกวานพระเจ้าข้าที่อ่ะ โอเค ก็ได้อะ ตัวยาก็ได้อยู่ไม่แย่ ต่อไปก็ ทำไปต่อเดี๋ยวไปหนึ่งขอคิดก่อน กูลืมดูโซ โอ้ยหน้าหีชาแนลไอ้สัส กูละเกียดจริงๆเลยบั๊กเกมนี้ โซมันกดอะไรวะ กดอะไรกด V อยู่นั่นแหละ อ๋อ ไม่ได้ยินเสียงอยู่ T Y ไม่ใช่ แล้วโซมันกดตัวส้นตีนแล้ว อ๋อ Z โอเค X ไม่ใช่ Z กูได้ X มาละเป็นโซสินะ แล้วกูต้องดีใจไหมเนี่ยเฮีย มาแล้วจ้า พอรูปหล่องามกล้ามโต มาละไอ้เหี้ย โอ้ย skill ไม่โดนเลยอ่ะ เราเปิดหาที่สังเกตมันดีนี่ โอ้ไม่โดน ไม่โดนก็ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์มาดิ มาเถอะไอ้สัตว์ ได้ไม่ได้ด้วยสวย ตอนนี้ผมขอเก็บอาวุธไม่เก็บอาวุธยังไงวะ นี่ป่ะ แบ็คเล็ก อ่า อ่า อ่าเก็บดาบ อ่าใช่เก็บดาบตรงนี้ เก็บไปก่อนดาบไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้ฟูสอันนี้รู้อยู่ฟูสเก็บตรงนี้ อันนี้เก็บอันนี้ reset refresh อ่าฮะหมัดเก็บไม่ได้อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค ยาฮู หาทำดีกว่า แงน บอสตัวนั้นเกิดอย่างเอ้ยเกิดแล้วนี่วะใช่ปะเออเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว เฮลโลพ่อหนุ่มเรามานี่สิ จะพาไปดูของดี สาธุโยรุดำจงมาเป็นหนึ่งของพักโยรุ ไอ้ที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องเอาเฟ้ย โยรุเทมิจ้าพ่อหนุ่ม ขอแตก อ๋อเท่จริงโยรุกูโยมันเฟกโยรุนี่ว่ะ เกิดหนึ่งนะแล้วก็โอเค โอ้โหโจมตีกูไม่เข้าเลยอ่ะลูกกระจอกเออ การโจมตีเราประมาณครึ่งหลอดมัน เฮ้ยเฮียหัดก่อนที่กูโจมตีบ้างสิปะ เป็นเด็กเป็นเล็กแล้วนะเว้ย มึงก็ต้องวางมาใกล้ๆกูกูรู้เลย มาดิวะมาดิวะมาดิวะ มันต้องได้ปะ อืมไม่ได้ด้วยเฮียยังเป็นเฟซอยู่รู้เหมือนเดิม คุณละท้อเกมนี่วะเฮียบีบคอตายแม่งเลยสัส ใจเย็นครับท่านร้อยแปด เอาให้อย่างใดอย่างหนึ่งมันเต็มก่อนไอ้หนู เลือดนี่ไม่คล้ายๆเลือดบอลเลย โอเค โทรกับไอ้เธอก็มีที่หลับ ใจคุณฉันมันเต้นแรง ข้าไม่ตายจริงเนี่ย
ชอบคนนี้ไม่ปองคนนี้อยากจบ
อ๋อ อาซึนะอ๋ออาซึนะ พ่อมตายซึนะไอ้สัตว์ไม่ใช่แล้วหรอ เวลหนึ่งก็ไหวนี่ว่า โมจิโอโรโรโร แตก มีฮาคิกรอบเป็นอย่างนี้วะ อืม โอ้ยคันโว้ย อยากให้เธอเข้ามาตรงนี้ เยอะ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 แตก มันประมาณได้ประมาณประมาณตัวละล้านสิบตัวก็สิบล้านสินะประมาณนั่นแหละ ให้กูให้กูคาดเดา เยอะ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  ต่อไปก็ตีบอสแซนแล้วก็เคียว อืม โอเค โซโซมันไกลแค่ไหนรู้ดิ โซ ไม่ไกลนี่ว่าต้องฝึกไปเรื่อยก่อน โอเคเดี๋ยวฝึกเดี๋ยวฝึกหาที่สังเกตด้วย ฝึกหาที่สังเกต นี่ฝึกได้เหรอวะ กูโดนยังโดนตีตายแล้วไอ้นี่หาที่สังเกตเก๊ครับกูครับหาที่สังเกตผมเก๊ครับ เจ็ดแหม่ม มาดิ มาดีวะมาดีวะมาดีวะ เก่งจริงก็ต่อยกูให้โดนสิฟ้า เพราะกูคือคาตาคุโรยหัวลิ ดาบอสุนามันหายไงกูลืมละ หายไงวะ หงุดหงิดว่ะ บีบคอตายแม่งเลยไม่ใช่ อ๋อตีไม่โดนอ๋อโดน ตึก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 โอ้คาตาคุริยา ไอ้เหี้ยกูเริ่มบ้าแล้วเนี่ย แตกสวย โอ้ เดี๋ยวอาสึนะ เธอเป็นของฉันนั้นรู้ไหมเพื่อนผัวมึงอีดอก เออเป็นเป็นเปลือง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  จะแซ่บปะ โอ้โหแตก สวยพี่สวย หนึ่งนะทุกคน ยาฮู จาการู เออท่าเฮียน่ะ อาทินะอย่าบอกว่าเธอคือสตาร์เบิร์สซีนน่ะ นี่ใช่ท่าอะไรวะ ท่าอะไรอ่ะ แล้วจำได้ว่ามันมีท่าอะไรมาด้วย เฮ้ย เฮ้ยเจ็ดแม่ เฮ้ยอะไรอ่ะ บูกาดา บอสเกิดอ่ะยังไม่เกิด เนี่ยไม่จะตีไม่โดนนะหัวเถือก มาดีวะ แตก ตัวที่สองอืมเกือบได้อืม เจอ เชี่ยฆ่ายากว่ะบอกจริงๆเลย ไอ้เหี้ยแม่งไปตามเยอะมันเจอคนมันก็ไปตามเยอะ โอเคจะตายละ สวยตาย ตอนนี้ก็รอนะฮะรอยาวเลยนะพี่น้อง ต่อยไปต่อยเรื่อยๆคือต้องต่อยไปเรื่อย ต่อยไปเว้ย โอ้ย โอเคกูรู้แล้ววิธีเสื้อพัฒนาคือยังไง ไอ้สัตว์กูเห็นรูตรงนี้ไหม กูว่าทำไมรูตรงนี้มีอะไร นั่นไงเฮีย โอ้ยเฮียอีดอกอสุนายัดแม่พ่อมึงตาย Star Burst Team พ่อมึงตายเฮีย มันเท่อะ เซโนซาแกบไอ้ อ๋อกูตัวอา กูก็ว่าอยู่กูตัวอะไรไง เซมาเซมาเซนะเซ